ชุดที่เฮาคัดสายเลือดแม่พันธุ์ที่เป็นอีกราคาหนึ่งเนาะครับเฮาก็สิก่อนที่ให้ลูกค้าเฮาก็ต้องมีความซื่อสัตย์ก็คือป้องกันให้เกษตรกรในหมูที่ดีเนาะครับ
ครับ
เฮาก็สิมีหนึ่งเฮาสิฉีดธาตุเหล็กเพิ่มเติม
อืม
อันนี้คือวิตามิน B12 ครับผม
สำหรับหมูโดยเฉพาะบ่ครับอ้าย
สำหรับหมูโดยเฉพาะครับผมก็สั่งซื้อในสัตวแพทย์ครับผมสั่งซื้อทาง
โอ้นี่วิตามิน
Facebook แต่ว่าเป็นของสัตวแพทย์เพิ่นมาขายทางเฟซเป็นสัตวแพทย์ที่มีใบรับรองผมก็อันนี้อยู่ครับผม
โอ้ครับผม
ยามมีหยังก็ปรึกษากับเพิ่น ส่วนใหญ่ก็คือปรึกษากันทั้งเฟซทั้งไลน์โรคหมูเกิดขึ้นจังซี่เพิ่นก็สิบอก
อืม
เพิ่นสิบ่แพงความรู้คือกันสำหรับตัวนี้ก็เบิ่งคนติดตามเพิ่นหลายครับผู้นี้
ครับคล้ายๆว่าเขาก็หาผู้เชี่ยวชาญมาซอยเฮาในเรื่องตรงนี้นำ
เขาบอกครับเจ้าของเขาเป็นสัตวแพทย์โดยตรงเลยสัตวแพทย์ครับแล้วเขาเปิดห้างขายยา
โอ้เป็นสัตวแพทย์เลย อืม
เขามาขายทางออนไลน์
ครับเป็นหยังไงยังต้องฉีดธาตุเหล็กให้มันนำหมูครับ
หนึ่งเพื่อความแข็งแรงในมันออกนมใหม่ๆนมแม่มันอาจจะมีธาตุเหล็กบ่เพียงพอ
ครับ โอ้
มันจะบ่เพียงพอและเฮ็ดให้โครงสร้างเขานี่บ่ใหญ่บ่แข็งแรงคือคนนะครับขาดธาตุเหล็กกับกระดูกกับอีหยังเขาสิบ่แข็งแรงครับผม
ครับอ้าย
ว่าตานี่คือวิตามิน B12 ที่เฮาให้อาหารไปนะมันอาจจะบ่ครบ
อืม
คือเฮาแก้ปัญหาในเรื่องที่ว่าเรื่องอาหารที่ว่าเฮาให้ไปที่ว่ามีน้ำนมมีหยังนี่บางเทื่อวิตามินตัวนี้ มันยังบ่พอที่พวกนี้มันอาจที่อยู่ในที่เขาขายกันก็เป็นกระสอบละ800อันนี้เฮามาประหยัดเฮาคิดขึ้นมา มันก็ดีครับผมก่อนที่ส่งลูกค้า
อ๋อ แต่ลางเทื่อลูกค้าคือจังผมซื้อไปนี่ผมก็สิบ่จักฉีดแนวนี้เนาะ
หมูจักฉีดครับ
คือจะแม่นดีแฮงครับดีดี
บ่ครับบ่มูจักฉีดครับแล้วก็สองก่อนสิไปอีก5มื้อผมสิฉีดวัคซีนอหิวาให้
โอ้
กันท้องร่วง
กัน
เพราะว่าโรคหมูน้อยมีแต่ท้องร่วงกันฉี่ไหลครับผม
ขี้ไหลขี้เหี้ยนั่นบ่ โอ้
สิฉีดยาหรือฉีดยาตัวนี้ออกนี่ป้องกันไว้ของออกซิลาในการแก้ไขในอีหยังนี่ของเขานี่
ครับ ครับตัวนี้ผมเผยแพร่ได้อยู่บ่ครับ
ได้ครับนี่ครับ
โอ้นี่บ่สีเหลืองๆอยู่บ่ครับ
ครับอันนี้วิตามิน B เห็นบ่ครับ
เห็นอยู่ครับผมโอ้ชัดเจนครับ
ครับ อันนี้ธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็กพร้อม
ครับ หมูประจำฟาร์มหมูมันควรสิมียาทั้งเบิด 3-4 ชนิดเด้อครับหนึ่งนี่ขาดบ่ได้นี่
โอ้
พวกคาโตซานตอนแม่เขาออกลูกมาใหม่ๆเฮ็ดเขาก็ต้องฉีดบำรุงน้ำนมฉีดรักษานี่เขาครับสองนี่ครับ
ครับผม
นี่ก็คือกันครับ นี่คือบำรุงเขา
อืม
AD 5E ถ้าเขาเป็นโรคไข้คอไข้หยังก็ฉีดนี่ให้เขานี่เขาก็ทำซับแผนตอนนี้ก็พอเบิ่งเป็นว่าหมูเป็นโรคอีหยัง
อ๋อ ครับ
นี่ครับยามีประจำฟาร์มแล้วนี่ยาแก้ไขครับเขาไม่ต้องซื้อขวดไง
มันบ่ค่อยเป็นบ่ครับไข้หรือจั่งใด
บ่ค่อยเป็นหนานี่
อ๋อหน้าใดครับมันค่อยเป็นแต่เราต้องจำเป็นตรงนี้เลย
ตอนหนาวๆก็คัก
ตอนหนาวๆ
อันนี้มันเริ่มบ่หนาวคือคนหนาหนาวฝน
ก็คือคน โอ้
ถ้าหนาฮ้อนหนาปลายหนาวจังสีมือใดอุ่นมือหมูมันแข็งแรงอยู่แล้วหมูเฮาเฮ็ดมาหน่อยสิจะเป็นครับ
โอ
ส่วนใหญ่สิบ่เป็นแต่ว่าจังว่าผมใส่สังเกตว่าครับเป็นหยังผมคือใส่ขวดหน่อย
้ เนาะคือจังขวดน้อยกว่าหมู่นะครับอ้ายแม่นอยู่ครับ
มันบ่ค่อยเป็นแต่ว่าเอาติดฟาร์มไว้ซื่อๆครับผมเอาติดมันจำเป็น
อ๋อ ครับ
ต้องติดฟาร์มไว้อีกอันนึงก็ชุดยาใหญ่อยู่พุ่น
โอ้ก็สิมีชุดยาอีกชุดหนึ่ง
ชุดยาที่เป็นโรคขี้ตรงนึงโรคคอเสื่อม
นี่
โรคไอ อักเสบโรคท้องร่วงที่เป็นโรคประจำหมูที่เฮาฮู้อยู่นั่นที่เฮาก็สิรักษาเอง
ครับ
เฮาก็เบิ่งอาการหมูออก
อืม
คือคนเลี้ยงหมูก็ต้องเบิ่งอาการหมูออกครับ
ครับตอนนี้ไอ้กำลังจะไปฉีดบ่ครับตอนนี้
คือเขาเตรียมเขาก็สิมาจับก็สิไปฉีดว่าจะส่ง ลูกค้าเพิ่นอีกประมาณเดือนหนึง
อ๋อครับผม
พอดี เพราะก่อนเดือนหนึงก่อน10 มื้อผมก็สิ ให้ยาป้องกันโรคท้องร่วงเป็นแบบยากินก็ได้
ครับผม
มันก็มีมันสิอยู่ได้ประมาณเดือนหนึงมันก็สิใหญ่ส่วนใหญ่ก็บ่เป็นหรอกแต่ว่าก็คืออยากให้เขาได้หมูคือ เขาอาจสิเลี้ยง บอกง่ายๆเนาะความชำนาญบ่สู้เฮาเนาะบ่แม่นเฮาว่าเจ้าของเนาะผมว่าเนาะเฮาก็ป้องกันหรือเขาอาจสิชำนาญกว่าเฮาก็บ่ฮู้
ครับ
<laughs> แต่ว่ามันชำนาญกว่าก็คือ เฮาให้ความเชื่อมั่นของฟาร์มนี่แหละครับเป็นการตลาดอีกประเภทหนึงครับผมครับความเชื่อมั่นนะครับเขาเชื่อมั่นเฮาก็บ่เคยมีปัญหาซื้อหมูน้อยไป
โอ้ดีแห้งครับไอ้ ครับ เพราะว่าคือจังผมซื้อไปนี่ผมบ่ได้อันนี้แน่นอน
แม่นครับ
ผมบ่ได้ฉีดแน่นอน
บ่ได้ฉีดครับธาตุเหล็กก็บ่ได้ฉีดอีกแน่นอนจนใหญ่แม่นบ่ครับ
ครับแม่นแม่นครับไอ้
อย่างหลายก็ให้กินบ่ได้ฉีดแน่นอน 100% ความคิดผมแต่ว่าผมนี่คือ เขาฉีด
โอ้ยหมากใหม่คือบ่โพดบ่เหลือแท้ มีแต่แนวงามๆตัวนี้อยู่ในนี่ โอ้นะครับพี่น้องเพิ่นอ้ายเพิ่นไป ฉีดหมูหน่อยบ่ครับอ้าย
หมูน้อยครับนี่แหละครับที่ว่าสิไปส่งเพิ่น
โอ้ นี่ครับพี่น้องเขาก็มาคอกหมูหน่อยนะครับของ
ในช่วงเฮาให้น้ำที่ผมมาเวียนสวนผสมผสานก็มีว่างสปริงเกอร์นี่แหละครับก็ต้นทุเรียนเฮาก็หดไปต้นกล้วย
โอ้
คือนี่ในช่วงนี้ มันหมุนไปทางพุ่นครับกบบักพร้าวบางอย่างพุ่นครับไล่ไปพุ่น
อืม
ไม่ว่าเปิดปิดนี่ครับมันจะควบคู่
โอ้ สวนก็ มันไปน้ำกันได้เนาะครับไอ้สำหรับการเลี้ยงหมู
ไปน้ำกันนี่นะครับขี้หมูผมก็มาใส่นั่นเดีครับ
โอ้นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับขี้หมูเห็นว่าต้นทุเรียนจักสิใหญ่บ่ใหญ่หรอกครับนั่นครับนั่นต้นใหญ่สุดนั่นครับปลูกไว้เองสละ
โอ้ ผสมผสานกันในโล่งโตแห้ง
ผสมกันไปร่องเมื่อมันตายก็สร้าง
ของอยู่ของกินก็มีครับ
นี่คือต้นนี้ก็บอก
ไม้ป่าก็มี
ครับนี่ครับหมูเดี๋ยวผมไปเอาแนวตักมาเบิ่งเดี๋ยวผมยางไปนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปปิดนี่ข้าวเดียวเด้อครับผมถ่ายอันนี้ครับ
โอ้ ครับครับไอ้ครับ
ธาตุเหล็กกับวิตามินบีนะครับให้หมูที่จะส่งลูกค้า อันนี้คือหมูที่จะ ส่งลูกค้าที่เพิ่นมาสั่งจองไว้อีกเดือนหนึง
อ๋อ
อีกเดือนหนึงนี่เฮาก็สิฉีดธาตุเหล็กกับฉีดวิตามิน
ครับผม
เพิ่นสิมาเอาประมาณวันที่20มีนา
20 มีนา
เพราะครับเพราะวันที่10เฮาก็สิให้ยาป้องกันโรคท้องร่วงให้วัคซีนถ้ามันถึงในอายุของเพิ่นวัคซีนแรกเกิดของเพิ่น
ครับผม
เพื่อจะส่งถึงมือลูกเกษตรกรที่ไว้ใจฟาร์มเฮาก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นมันก็เป็นการตลาดที่ผมบอกย้ำตลอดว่าความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญครับ
ครับ
อาชีพนี้ครับลักษณะหมูพ่อพันธุ์ที่ดีครับ
ครับเป็นยังไงครับไอ้
นี่ด้วยครับอย่าว่าแต่เบิ่งหมูแม่ด้วยครับหมูผูกับเต้านมกับตรงเบิ่งน้ำ
เอ้าแม่นสบไอ้
แม่นครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18ต่อหมูผูกับตรงเบิ่ง
โอ้ เนาะ ผมเคยเห็นแต่เขานับหมูแม่
บ่ครับหมูผูก็ต้องเบิ่ง
โอ้ครับพี่น้อง
ครับสำหรับฟาร์มนี่ ผมว่ามันใหญ่มางามนึงเป็นหยังครับเต้านมหลาย จังว่าให้นะ
เป็นจังไดครับอ้ายคือว่าจังซั่น
ส่วนใหญ่เอาเต้านมมาหลายโตมันก็ต้องยาวผมคิดแม่นบ่ครับแต่เต้าที่
โอ้
โตมันก็ต้องยาว
แม่นครับ
แต่ว่าเมื่อการผลิตลูกมันก็สิมีส่วนผมว่าแต่ว่าเบื้องต้นเขาได้เต้านมหลายๆบ่ต้องไปเบิ่งโตลางคน ลางเทื่อมันโตน้อยมันบ่ทันใหญ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ได้ว่ามันโตยาวที่คือยังหมูคอกนั่นผมไว้พ่อพันธุ์นั่นครับโตน้อยกว่าหมู่
อืมครับ
เฮาบ่ฮู้เด้ครับตอนมันสู่กินนมบ่ทันได้บัดหาเพิ่นใหญ่เพิ่นสิใหญ่เร็วเด้เต้านมเพิ่น17 18เต้าเพิ่นยาวเด้ครับถ้าเพิ่นเต็ม
ตอนแรกนี่คือหลอดน้อยกว่าหมู่เลย
หลอดน้อยกว่าหมู
แต่ว่าอ้ายเลือกเต้านมเพิ่นไว้บัดนี้
เบิ่งเพิ่นไว้แหละเพิ่นยาวลักษณะขากีบก็สิบ่จดพื้น
เอ้าเป็นจังไดครับอ้ายกีบบ่จดพื้นนี่
หมูจะเป็นจังซี่เนาะครับขาหน้ายังถ้าเป็นขาข้อกันจังซี่ครับลงดินทั้งสองจังซี่มีอยู่เด้ครับ
แม่นครับ
อย่ามาเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันต้องอยู่จังซี่ยืนนึงถ้าเป็นจังซี่เพิ่นค้ำสองตัวนี้สิเกิดโรคปัญหาทั้งเล็บทั้งตีนเพิ่นที่ผมสังเกต
เอ้า อ๋อ
ติมันสังเกตหมูยืนเห็นบ่ครับสิมีอันนึงร้อยเนาะครับเนาะ
เอ้าตอนนั้นเพิ่นสิเอากันนะเด้
เพิ่นเอาถึงว่าหมูท่าน10 เดือน
บ่
ไอ้เพิ่นซ้อมนี่หมูหน่อยก็แล้วแต่
โอ้ซ้อมซะก่อน
อันนี้บ่มันติดก็เป็นอุบัติเหตุก็แล้วแต่ก็บ่
<laughs>
ได้ฟิก
โอ้โอ้โอ้ซ้อมโอ้
แม่นบ่ครับ ถ้ามันออกลูกก็ถือว่า ก็บ่เป็นหยังมัน
บ่เป็นหยัง
บ่แม่นพอเพิ่นหน่อยเด้ครับมันบ่ทันได้ใหญ่คิด
อายุเพิ่นบ่ทันได้แค่นั้นนั่นบ่ครับ
บ่แม่นขาเฮาเว้าบ่ได้เว้าหยาบเด้อครับเอาอวัยวะของเพิ่นบ่ได้ยาวถ้าหมูใหญ่ยาวแง่เข้าไปหมูตัวน้อยนะครับเขาไป้แทงเข้าไปหมดในมดลูกคนครับเพิ่นอาจเกิดการอักเสบหรืออีหยังก็ได้ครับขาหลังเพิ่นขึ้นแล้ว
โอ หอดบ่ลูก
นั่งลงจังซี่เกิดโรคได้นะนี่คือความหมายเด้ครับที่ว่าบ่10 เดือนถ้าบ่นั้นผมบ่ผสมบ่ทันเจริญพันธุ์เด้ครับ
โอ้
มัน
อืม
เคยเห็นตัวครับว่าเพศหมูเนาะครับมันเป็นเกี่ยวสว่านเนาะครับพี่เด้ครับ แม่นบ่ครับมันยาว
โอ้แม่นแม่นแม่นครับผม
ถ้าหมูน้อยๆซ้ำนี่เอาเข้าไปแทงพี่เด้ครับระบบสืบพันธุ์เพิ่นบ่ทันได้ยาวปานนั้นมันบ่ทันพร้อม
โอ
มัน้ก็มีลูกครับมันเฮ็ดให้โซมนี่แหละคือปัญหาครับ
นี่ก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่ง นะครับเอาล่ะตัวแม่เฮาเฮ็ดจังไดครับแม่พันธุ์ของเฮาเฮานับจังได
เดี๋ยว นี่เรื่องบางหันผมจะบอกให้ฟังคือแรกคัดอยู่คลองนี่แม่เพิ่นนี่การคัดเลือกพ่อพันธุ์กับบ่แม่นว่าเบิ่งแต่เต้านมต้องเบิ่งสายเลือดคืออันเบื้องต้น
ครับ
คือเบิ่งสายเลือดก่อน
ของพ่อเพิ่นเมื่อกี้ที่อ้ายฉีดยาเมื่อกี้เพิ่นสายเลือดเพิ่นเป็นแนวใดครับเป็นสายเลือด
นี่ตัวนี้บ่ครับ
ครับตัวเมื่อกี้เลยครับ
ลูก ทุกอันนี้เป็นคอกเดียวกันเบิด ลูกแม่เดียวกัน
แม่โอ้
มันออกทั้งเบิดนั่น14ตัว
ครับ
เพิ่นเอาไปแล้ว5ตัวเพิ่นมาซื้อเพิ่นใหญ่ๆก็เลยเพิ่นมาจาก
โอ้โหเพิ่นมาไกลแฮง
นครนายก ก็ที่จริงผมก็บ่ค่อยได้ในอันนี้หรอกครับมันตัวใหญ่
นครนายกมาอุบลเนาะครับอ้ายเนาะโอ้ย
ครับเพิ่นกลับมาอันนี้ก็คือแม่เหมยลอย
ตัวนี้ โอ
พอเพิ่นก็น้องอ่อนสิงตัวน้ำดำยาวๆอีกตัวนึงที่เขาบ่เลือกว่าสิผสม
้ นี่ครับพี่น้องไอ้
เดี๋ยวผมสิจับให้เบิ่งลักษณะหมูแม่เด้อครับ
เหมยลอยบ่ครับตัวนี้
แม่เพิ่นเหมยลอยพ่อเพิ่นดูล็อกดำผสมเหมยปลา พ่อกับแม่เพิ่นตัวน้องออมสินนี่พ่อเพิ่นนี่เป็นดูร็อคดำ 100% แม่เพิ่นเป็นเหมยผสมปลาแม่เพิ่นออกมาเป็นน้องออมสินที่มันเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเพิ่นใหญ่นะครับบอก200-300นี่แหละครับลูก
ยาวเกเรตอยู่เนาะตัวนั้นเนาะ
ผลผลิตเพิ่นครับ
โอ้นี่ครับโอ้ดกตัวนี้แม่เดียวบ่นี่ครับเราเพิ่นเอาไปนำเราแม่นบ่นี่ครับ
เพิ่นเอาไปหาตัวมันออก14ตัวครับ
โอ้
รอดเบิด
ยพี่น้อง
14ถือว่าหน่อยอยู่ได้เหมย
แม่นบ่
บ่เพิ่นเคยเห็นสถิติได้ครับตัวนี้21ตัวเคยมีสถิติ
โอ้
10เพิ่นออกมา4คอก14 14 16มันเคย14 21 16 14 14ที่เพิ่นยังอยู่สถิติตามทอหมูอยู่จักมันสิลดลงมาหรือเพิ่มขึ้นอีกหรือ12มาต่อไปบ่
โอ้โห
นั่นแหละครับ
โอ้
เดี๋ยวผมจะเอาหมูลักษณะหมูตัวแม่เนาะครับนี่คือสายเลือดเป็นหยัง
ตัวนี้เสียไปหันบ่นี่หรือจังไดครับ
บ่ได้ครับนี่ขายเป็นลักษณะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม
อ๋อเพราะว่าเฮาได้ปรับปรุงมาจนว่าแล้ว
ปรับปรุงมาจนแล้วมันคนละราคาเด้ครับคือจังสี่เขาซื้อกันอยู่อย่างไรก็700-800เนาะครับเนาะ
อ๋อ แม่นๆครับถ้าเอาไปหัน
เขาไปหันเนาะครับพันคือสิบ่ถึงแต่ว่า
ครับ
ถ้ารุ่นนี้คือในเป็นชุดเนาะผมขายเป็นชุดเนาะครับถ้าบ่ทันครบเดือนถ้าเอาไปตอนนี้แต่ว่าผมบ่ได้ขายแล้วครับชุดแบบนี้
มีคนเอาเบิดหรอบ่ม่วนครับ
จองเบิดแล้วครับ
ว้าย
ก็คือเพิ่นทาเอาเดือนหนึงคือ
ให้สมบูรณ์เลย
ให้ แม่หนึ่งผู้หาสิหมูอายุ2 เดือนกว่า10,000ครับ
โอ้ยพี่น้อง
ก็คือ10,000ชุดนี้
10,000
ครับนั่นพ่อพันธุ์เพิ่นผมเตรียมไว้ให้ คู่กับชุดนี้คนละพ่อเพราะว่าที่ผมบอกนะครับเพิ่นได้สายเลือดนี่มาแต่เพิ่นเอาไปผสมแล้วเนาะครับ
ครับตัวแดงๆบ่อ้าย
บ่แม่นครับบ่แม่นครับ
ตัวใดเป็นพ่อพันธุ์เพิ่นเนาะ
คู่กับนี่ครับนี่ครับนี่
นี่ครับเพิ่นมีการคัดเลือกสายพันธุ์
นี่ครับนี่เพราะว่าเพิ่นได้เลือดหมูขาวพวกเฮมเชียพวกนี้หลายพวกนั้นเพิ่นเป็นเหมยปลาแล้วถ้าผสมออกมาถ้าเป็นรุ่นลูกนี่สิงามแห้งผมรับซื้อขึ้นถึงสิตัวละ900แต่ว่าบ่เคยมีใครขายขึ้นผมจะเชื่อ
อ๋อ อ๋อ ผสมแฮมเชียร์บ่ครับตัวนี้
มันสิเป็นหมูขาวหมูลาดหมูอันนี้แหละครับ
โอ้
ครับมันเป็นไก่ๆแต่ว่าหมูขาวเลือดหมูขาวเพิ่นสูงแม่เพิ่นอยู่หั่นเด้ครับที่เพิ่นออกหั่นนะครับแม่เพิ่น
โอ้ที่เพิ่นออกน้องอยู่ตอนนี้
ครับผม
เอาแล้วเฮาคือบ่ใส่ตัวผู้ตัวนั้นกับให้มันแล้วในหันเลยนะครับรุ่นเดียวกันเลย
โอ้ยบ่ได้ครับมันเป็นสายเลือดชิดครับซับอ้ายเอาน้องมันเฮ็ดให้อายุสั้นสองลูกก็บ่ดก
โอ
แล้วก็เจริญเติบ้โตช้าเขาเอิ้นเลือดชิดครับผมคือคนนั่นล่ะ
อ๋อแต่แสดงว่าเฮา ซื้อไปถ้าซื้อเป็นคอกเดียวกันไปเลี้ยงผสมกันเองบ่แนะนำที่นี่เอาไว้
ห้ามเด็ดขาดโลดซะบ่แม่นบ่แนะนำอย่าเฮ็ดถอดแต่คิดสิเลี้ยงแต่เฮ็ดจังซั่นผมว่าอ้ย่าเลี้ยงซะ
โอ โอ้ผมมากหลายครับ
บ่จังซี่โลดครับ
คำว่าห้ามนี่ผมมากหลายครับ
ห้ามโลดครับอย่าเลี้ยงมันบ่คุ้ม
ครับ โอ้อย่าสิว่าได้ห้ามเลย
ห้ามเลยห้ามเด็ดขาดพร้อม
โอ้
ถ้าคิดสิเฮ็ดจังซั่นถ้าลองเนาะถ้าสำหรับผมเนาะผมว่าอย่าเลี้ยงซะสิโตนหมู
ครับผู้ลางคนเนาะไปเพิ่นก็สิบอกว่าเอาเลยเอาได้อยู่พอได้อยู่เนี่ยโอ้
บ่ คนอ้ายเอาน้องครับอายุสั้นแล้วก็มันเป็นเลือดชีดใครก็ฮู้เบิดวงทุกวงการในวงการหมูก็ฮู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลก เฮาสิบ่ฮู้เฮายังสิฝืนอยู่บ่
<laughs> ครับฟาร์มหมูปลายฟ้านะครับ
ว่าผมคนบอกจังซี่ล่ะครับมันคือแนะนำมัน
บ่แนะนำเลยว่าซั่นครับฟาร์มหมูปลายฟ้าโอ้
บ่แนะนำบ่แนะนำห้ามพร้อม
แน่นอนแห้งครับมากหลายมากหลายครับ
ห้ามครับบ่ได้อันนี้ก็คือคนละพ่อคนละแม่เห็นบ่ครับ
ห้าม
เพื่อเสีย
เอาไอ้คือเอาตัวใหญ่มาไว้นี่ตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
นี่ล่ะครับบักใหญ่ๆผู้
อันนี้แม่พันธุ์
แม่นางคนนี้อ๋อ
เอาไว้คู่กับตัวนี้นี่วาทีพ่อพันธุ์นี่ครับเบิกเชียผสมวาทีให้เพิ่นเล่นกัน ถ้าเพิ่นผสมนี่หมูตัวนี้8 เดือนแล้วนี่ 7-8 เดือน
เบิร์กเชียร์ตัวนี้
เบิกเชียผสมหมูหมูปลาหมูอันนี้ผมซื้อเข้ามาตัวละ1,400แต่ลูกมัน
ตัว อ๋อแต่โนน้อยมัน
ผมเห็นพอมันแล้ว แต่หน่อยมันโอ้ยแต่ซ้ำนี่แหละครับ ประมาณนี้
แสดงว่าผมก็ต้องมาติดตามที่ตัวนี้ผมมากหลายเพราะว่าไอ้
นี่
ลักษณะของเพิ่นงามพูด
นี่เลยครับพ่อเพิ่นก็งามโกนูครับ
แม่นบ่ครับ แล้วจักเดือนล่ะครับอ้ายต้นนั้นครับ
ตัวนี้น่าสิประมาณ3-4 เดือน ผมเอามากับเพิ่นได้เดือนกว่าๆ2 เดือน
เดือนกว่า2 เดือน
เอามากับซื้อกับน้องกับที่ทำงานแหละเพิ่นไปซื้อหมูเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เลยแนะนำว่าอ้ายมีพ่อพันธุ์บ่น้องยงเพิ่นก็โอเค
ครับ อ๋อ
เขาเลยเอากับเพิ่นมาขอปันเพิ่นมา
แต่ว่าโดยหมูหน่อยอยู่ในนี่ที่อ้ายแยกมาเป็นคอกนี่มันบ่ทำลายสวนป่าอ้ายบ่นี่
บ่ครับเพิ่นยังน้อยอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาเอารุ่นใหญ่นี่คือเฮาต้องทำใจ แต่ว่าบางเทื่อมองนั้นแตะกี้คอกเก่านั่นก็เป็นป่าเบิดเด้ครับ แต่ว่ารายได้มันสูงกว่าขายบักม่วง <laughs> มันก็บ่เป็นหยังเด้ครับ
ครับ โอ้
กินได้กินไป
<laughs>
คือจังซี่ล่ะมันก็ให้ผลผลิต
โอ้แต่ถ้าเอาหมูหน่อยมานี่ก็บ่ปานใดบ่ครับเพราะการทำลาย
บ่ให้เกื้อกูลกันเบิ่งบักม่วงดกบ่ครับเบิ่งบักพร้าวเดี๋ยวเขียวดีบ่ครับ
โอ้ ยครับพี่น้อง
เพราะว่ามันเป็นการพรวนดินนี่ครับถ้าเฮาหมูหน่อยผมวางแผน
อ๋อ
ก็ทำในพรวนดินถ้านาฝนนี่คือผมสิบ่ได้เอาหมูหน่อยเขามันนี้แต่ว่าในโครงการทั้งหน้านี่ผมสิมุ่งนี่ครับ
อืม
แล้วก็เฮ็ดคลองน้ำลงไปผุนแล้วจะเอาหมูน้อยมาไว้นี่ผมสังเกตเบิ่งเนาะครับถ้าหมูน้อยที่ออกนมเนาะครับผมแนะนำกับ
ครับ
ถ้าอยู่ในคอกปูนหนึงถ้าอากาศหนาวเพิ่นเย็นเพิ่นมักเป็นโรคปอดถ้าในดินนี่เพิ่นมักได้ขุดดินแล้วเฮาถิ่มเฟืองใส่การรักษาความสะอาด ในปูนครับถิ่มเฟืองใส่นี่เป็นการจะ บริหารที่ยากมาก
แม่นบ่ครับอ้าย
ครับกวดออกได้ครับขี่ใส่เฟืองมากวดออกล่างครับเฟืองก็ไปติดน้ำขอบน้ำได้เอามือพุ่นเนี่ยครับนอกจากที่ผมเฮ็ดใส่เฟืองคือนอกจากเป็นหมูคอด
โอ้ ไม่
ไม่เฮาบ่ได้ล้างคอกอยู่แล้วที่กาว่ามันสิออกมือแรงนี่ทิ่มเฟืองใส่โลดสินะครับคนละอัน
คอนโอ้ อืมคือให้ความอบอุ่นในระยะสั้นซื่อๆ
ในระยะสั้นซื่อๆ
แต่ว่าถ้าระยะลูกหมูซ้ำนี่เฮาไปให้มันสิเป็นภาระแม่นบ่ครับ
เป็นภาระ
ใส่สิขี้เพิ่นเนาะ
โอ้ฉี่เฟืองเนี่ยมันติดกับฉี่เป็นแต่เบิ่งคือหยังนี่ตัวครับคิดสภาพเอาที่ล่ะครับนี่แหล้วมันอันนี้มันสิบ่เป็นดินจังซี่ที่ล่ะมันสิเป็นแบบนึงที่ล่ะอยู่เทิงปูนขึ้นสภาพเอา
โอ้ย ตายตายตาย อ๋อ ครับตัวนี้เพิ่นเป็นดินเนาะครับเนาะ
เพิ่นเป็นดินจักหน่อย
เป็นดิน
ก็แห้ง
โอ้นี่กับบักพร้าวบักหยังกับพ่อยงามไปนํครับพี่น้อง
งามครับมันเกลือกันครับมันพ่วนดินนี่ครับเห็นบ่ครับนั่นนี่
แต่ว่าถ้าหมูใหญ่นี่บ่ค่อยเข้ากันเลยบ่ครับกับพื้นดินที่มีต้นไม้แนวนี้
ผมหวานเป็นศัตรูกันเลยเพิ่นมักแทะหาดคือจังต้นนี่เอาหมูใหญ่เขานี่บ่พอ
<laughs> สาธุ
อาทิตย์ต้นบักนาวนี่
โอ้เรียบร้อย
ถอนทั้งยวง
ว้าย
บัก
บ่แม่นตัวนี้เนาะครับ
พร้าวต้นนี้ผมให้เวลา3 เดือน เพราะว่าผมเคยแล้วอยู่หม่องนั้นผมให้เวลา3
อืม
เดือน เพิ่นกัดกินแกนมันเด้ครับเพิ่นกัดได้เด้ครับนี่เดี๋ยวเพิ่นแซ่บคือหยังพวด
โอ้ พวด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 นะครับ
พอมันทะลุแม่นบ่ครับ
ครับ
ห่มสีกบักหมูผูที่ล่ะมันสิเปิดก่อนแขวเพิ่นคมๆ พอถึงเนื้อในคิดสภาพเอาครับ
โอ้แซ่บเลย
<laughs> ละล่ะที่ผมบอก ที่
ครับ
ผมบอกหน้าผมจะ
เอาละหมูตัวน้อยตัวอื่นนี่ปกติอ้ายฉีดนำบ่ครับนี่
ฉีด
ต้องฉีดทุกตัวบ่ครับฟาร์มเฮา
ทุกตัว ฉีดทุกตัว
เต้าที่เหมาะสมที่อ้ายคิดว่ามันควรสิเป็นเต้าเท่าใด
บ่ต่ำกว่า12
บ่ต่ำกว่า12ครับถ้า12นี่สามารถ
ครับ โอ้ได้ปกติถ้าความคิดผมเนาะ
ถ้า 8เด้
โอ้อย่ามา บ่แนะนำ
8สมัครเป็นปลาเนาะครับเนาะ 8 เป็นปลา
เป็นปลาเพราะไอ้ปลาแท้ๆนี่มันบ่ค่อยนี่หรอกครับตลาดทั่วไปเป็นปลาลูกผสมครับปลาแท้ๆเขาเลี้ยงกันตัวละ 5,000 หมดเนี่ยครับหมูหายาก
เอาอีหลีบ่ครับอ้าย
อีหลีครับมันเป็นในวงการของเขาครับผมก็เคยศึกษาว่าสิมาเลี้ยงมันบ่แม่นจังซี่อันนี้ปลา70ปลา80ปลาแท้ๆบ่นั่นหรอกครับ
อ๋อ ถ้าเฮาสิซื้อกินนี่
หนามันสิยาวบ่ใหญ่
บ่ได้เด้ที่สันหมูป่าแท้นี่
โอ้ยบ่หน่อยราคามันเขาเล่นกันในวงการซ้ำไก่สวยงามมันอยู่เขาไปสู้พวกคุณล่ะครับ
ราคา อ๋อถ้าแลกเนื้อก็พอๆมันกัน
การเรื่องเติบโตที่ซ่าก็หมูลูกผสมเป็นหยังเขาจังเอาลูกหมูป่าผสมเขาเอาคอดีหมูป่าที่มันทนทานต่อโรค เอามาผสมหมูไอ้อื่นที่ให้เนื้อดีคือเหมยผสมกับดูร็อคเป็นหยังนี่อัตราการให้เนื้อเนาะถ้าปลาแท้ๆเนาะผมเบิ่งในข้อมูลศึกษางานวิจัยของเขาเนาะ
ครับ
มันก็สิได้เนาะผมก็บ่ได้ตัวเลขก็สิ บ่ได้ตรงเป๊ะๆเนาะครับเนาะ
ครับอ้าย
ก็คือประมาณ 0.2 กรัมเนาะผมเปรียบเทียบอัตราส่วนทั้งสี่ดีกว่าผมจำ แต่ว่าถ้าเป็นหมูขาวหมูอีหยังนี่การแลกเนื้อต่อมือให้อาหารสำคัญเนาะตัวนั้นสิเป็น6กรัมเป็น 2-3 เท่าของการเจริญเติบโตการให้เนื้อเขาสิต่างกับหมูป่าฉะนั้นเขาต้องเอา สายเดือนนี้เข้ามาคือเมื่อให้เนื้อ 3.47 บ่ครับอัตราการแลกเนื้อผมก็ศึกษาอยู่
ครับ โอ้ข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์กับเกษตรกรได้นี่บ่แม่นว่าอยากเลี้ยงหมูป่าให้มันใหญ่ไว้นี่มันเป็นเรื่องยากแต่หมูป่าแท้แม่นบ่ครับ
เป็นเรื่องยาก ปลาแท้นี่โอ้ย <laughs> ซ้ำนี่คอกมันสิเอาอยู่ครับ
โอ
มุด้มันสิเอาอยู่ครับเป็นปูนขังกงหมดนะครับย่ามเพิ่นมีลูกรู้เบิ่งใน YouTube ในหยังผมก็เบิ่งครับเขาเลี้ยงครับอยู่ฟาร์มอยู่ศรีสะเกษฟาร์มหมูป่าแท้ๆผมเคยโทรไป
ครับ
ก็มีเกษตรกรมาปรึกษากับผม
ครับ
เราเป็นพันเอกเกษียณ เราอยากเลี้ยงหมูป่าจังสันผมก็แนะนำเรา ดีอยู่พ่อผมว่าเพราะว่าเพิ่นเรียนนี่อีกอันนึงเพิ่นอยากเรียนเพิ่นว่าแต่ว่าพ่อสิเลี้ยงขามันบ่หมอพ่อเราพ่อเกษียณแล้วจะขายชีวิต
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเขาซื้อเขาเอาไปขาคือผมนี่ไปขานี่ทุกเดือนเนาะก็เป็นอีกอันนึงที่ฟาร์มสวนปลายฟ้ายึดถือเนาะเฮานับถือศาสนาพุทธเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
คือถึงผมบ่ได้ขานี่ผมก็สิ ทุกยามผมไปเฮ็ดบุญปีใหม่เฮ็ดบุญอยู่ไสเฮ็ดสังฆทานทุกปีครับผมก็สิเฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรที่เฮาขายชีวิตเขามันก็ดีขึ้น เฮ็ดบุญหาเขานำ ปีใหม่ จังซี่ครับบางเทื่อก็เอากระดูกเขาเฮ็ดเอาไปให้พระเพิ่นสวดก็เป็นความเชื่อเนาะครับมันก็เฮ็ดแล้วอย่างน้อยสุดเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจคือจังหมูในฟาร์มนี่คือยังอายน้องมาสิมาเนาะครับเนาะ
สบายใจ ครับ
สิมากินนี่คือเอาหมูนี่ออกไปได้แต่ว่าต้องไปขาข้างนอกที่ถือเป็นตัวมาบ่ได้ต้องชำแหละเป็นชิ้นพร้อมย่างพร้อมประกอบอาหารจังสิเอาเขามาในฟาร์มนี่ได้ครับผม แต่ว่าถ้าหมูฟาร์มอื่นจะเอามากินอยู่นี่ผมไม่ให้เขามากินในสวนเลยครับ
เป็นจังไดอ้าย
ผมกับป้องกันในโรคระบาดจากหมูหม่องอื่นคือตั้งเทื่อเป็นหมูจักห้มูอีหยัง
โอ ลางเทื่อเนื้อที่มาเป็นพาหะได้พร้อมบ่ครับอ้าย
หมูแซ่แข็ง โอ้ยพาหาอย่างดี
โอ้
ฉะนั้นคืออย่างผมสิกินหมูผมไปกินอยู่บ้านผมบ้านผมอยู่มันอ่างหรือไปกินห้างเนื้อย่าง
เขาสิบ่เขามาฟาร์มเฮาเป็นอันขาดเลย
หรือ เป็นอันขาดครับผมกับดนๆกันมันก็เหมือนเทื่อมันหลงมันกับบ่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
ครับ
เฮากับ ก็คือบ่ได้เอาค่อยได้เอาเข้ามาถ้าสิกินคือเป็นหมูฟาร์มเจ้าของ
ครับ โอ้พี่น้องนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่เกษตรกรควรสิยึดถือเนาะครับเนาะก็ได้เบิ่งวิธีการฉีดยาได้เบิ่งวิธีการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
นี่ครับตัวแม่ด้วยครับปตานี่
อยู่นี่มีครบมีหลายสายพันธุ์มีการผสมจน นั่นนะครับ
นี่หมูแม่
ครับอ้าย
ที่ผมคัดไว้เตรียมให้เกษตรกร งามครับนี่ครับเดี๋ยวเลี้ยงกันอีกใหญ่กว่านี้ด้วยครับที่หมูรุ่นเกือบใหญ่กว่านี้ด้วยครับจึงทรง
ตอนนี้บ่ได้ส่งเพราะว่าเขาสิต้องมีการเดี๋ยวฉีดวัคซีนอีกเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นบ่ละบ่ท่านใหญ่กินอาหารให้มันกินแบบสุดๆกินจากมันเสร็จแล้ว
โอ
นี่ครับเต้านม
้
นับเบิ่งด้วยครับ
เสียงดังดีขนาดครับ
2 4 6 8 10 12 14 16เต้า
อ๋อ
นี่ครับลักษณะหมูนะครับเห็นบ่กีบบ่ตรงท้ายใหญ่ท้ายใหญ่ครับนี่ ท้ายใหญ่ยาวเห็นบ่ครับ
โอ้พูดไปแล้วครับคุณ
นั่นแหละครับท้ายใหญ่ยาวเนาะครับนี่เบิ่งลักษณะเพิ่นยืนครับถ้าเพิ่นใหญ่เพิ่นสิใหญ่เร็ว มันสิเป็นแบบหมูซีโตนั่นแหละครับเพราะว่าเป็นพ่อแม่เดียวกันที่เขาเห็นซีโตนะที่ผมว่าผมมาถามซื้อผม
อ๋อตัวละ12,000กันบ่ครับ
แมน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 นะครับถ้าเพิ่นใหญ่ นั่นแหละครับ ตัวนี้สิงามกว่าหมู
โอ้เดี๋ยวผมถามอีกอย่างหนึ่งครับหลังจากที่เฮาเบิ่งสายพันธุ์กันมาพอสมควรแล้วผมอยากถามว่าผมเข้ามาในนี่นะตอนแรกผมบ่ฮู้เลยเด้ว่าเป็นฟาร์มหมูเพราะมันบ่ได้ยินเสียงมันฮ้อง มันเป็นหยังครับ
ก็คือเฮากะที่คำนวณในอาหาร
คือปกติมันสิฮ้องอีอยู่จังซั่นล่ะครับยามเฮามา
เฮากะ คำนวณในอาหารเนี่ยเขากินจนอิ่มเห็นบ่ครับมันเหลือหน่อยๆนี่ครับนี่ฮ้อนมื้ออื่นเช้าสิเบิดพอดี
อืม
นี่ครับจังน้อยเฮากะเทน้ำก่อนเฮากลับพอดีตัวนี้ก็สิพอดีครับนี่มันเหลือน้อยนึงตัวนี้
ครับครับ ครับเขาฮ้องนี่คือเขาหิวบ่ครับอ้าย
หิวครับเมื่อวานที่ เที่ยวก่อนมาทายผมให้ถังนึงเนาะครับเนาะ
ครับ
ผมให้ถังนึงผมมาปึ๊บมาเข้าห้อง
โอ
บัดตาที่นี่เขามันเกี่ยงผมเบิ่งนี่มันเกี่ยงพวกเขาปีนคอกก็แสดงว่าเขาเริ่มใหญ่ขึ้น
้
เขากินหลายขึ้นแล้วเห็นว่า
มีความต้องการเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นนี่เลยจังว่าผมมาเฮ็ดเพื่ออะไรนี่นี่เลยครับจากถังนึงมาเป็นถังครึ่งนี่นะครับเตรียมไว้ให้เขาอีกหาเขากินเบิดถ้าเขากินบ่เบิดเขาก็ไปให้หมูอีกคอกใหม่ครับบ่ได้เอาแช่ไว้ได้พวกมาแต่ว่าการให้หัวอาหารนี่ผมแนะนำเนาะซื้อหัวอาหารเม็ดมานี่ผมว่าแช่น้ำไว้ก่อนมันสิฟู
อ๋อ <laughs>
ได้หนึ่งในปริมาณแต่เขาสิผสมอีหยังเข้าไปก็ง่าย หมูกินก็อยู่ท้องครับผมถ้าเป็นเม็ดเพิ่นกินเพิ่นบ่อยู่ท้อง
อืม โอ้
อันนี้เลยครับมันไข่นี่ยังสีมันไข่แหละครับนี่ ใส่โอเดียวเท่านั้นเด้ครับนี่ใส่ก็บักอือโอเดียวเท่าเอาเข่าใส่นี่เลยครับ ต้มบักอือ
โอ้ยเนาะ
หัวอาหารแค่โอเครื่องไหมผมบอกผิดโอเครื่องได้นี่ได้ซ้ำนี่
ได้อาหารบักหลายเนาะครับเนาะเป็นปริมาณที่เพิ่มขึ้นบักหลาย
มันฟูขึ้น แม่มันอิ่ม แล้วก็บ่เฮาใส่บักอือใส่ข้าวมันก็ง่ายถ้าเฮามีข้าวปลายต้มมีอีหยังเสริมมีผักใส่มันก็โอเคเนาะครับนี่แหละครับคัดออกมา
อืม โอ้นี่ครับพี่น้อง
เฮาก็สิในเอาไว้แต่ว่าเกษตรกรผมจะมี2รูปแบบเนาะก็คือ1คอกปูนที่เฮาย่างไปเนาะครับ
ครับ
คอกคอด อันนี้คอกดิน
คุณนะครับอยู่ฟังคุณครับ
อันนี้สียานมนี่พวกนี้ปล่อยเพิ่นมาเล่นเห็นบ่ครับเพิ่นล่าเริงเพิ่นมักนิสัยเพิ่นเห็นบ่ครับนั่น
อืม
เลยครับลูกเพิ่นเนี่ยจังว่าก็เขาไปหาแม่นั่นเลยครับพวกแล่นเล่นครับ
อ๋ออิสระเสรีไปเลย
นี่ ว่าเพิ่นมักดินมันแข็งแรงบ่ครับตุ้มตุ้มตุ้มกันเลยครับนั่นเด้
อืม
ชุดนี้เขาก็จองไว้แล้ว
โอ้ย ตายตายถ้าสิเอานั่นต้องมาเขามาเบิงมาปรึกษานะครับแล้วก็มาจองสายพันธุ์ไว้เนาะครับ
แม่นมันก็บ่ดนดอกครับ
อืมเพราะว่าแม่พันธุ์หลายขนาดนี้เนาะครับเนาะแม่พันธุ์หลายแห่ง
แม่นมันก็เตรียมคลอดอีกหาแม่ ก็อีกกระจองมือนี่ก็อีกเดือน2
อืม
เดือนพอดีแล้วพวกท่านได้ไปเตรียมคอกเตรียมความพร้อม แม่นบ่ครับ
แม่นดีครับ
บ่แม่นคิดสิเลี้ยงก็มาเอาไปเลยให้เตรียมคอก
โอ้คุณนะครับเพิ่น
นี่เด้
แน่นอนนี่ดีครับย่างเหล่นมีความสุขแห่งนี่
เพิ่นก็อยู่นั่นเด้ครับเพิ่นก็อยู่
มึงติละครับพี่น้อง โอ้ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ความรู้มาพอสมควรเดี๋ยวเฮาสิเข้ามาเบิ่งคลิปหน้าอีกเด้ครับพี่น้อง
แต่ว่า เดี๋ยวครับผมก่อนที่ปิดคลิปนี่เนาะ
ครับ ครับครับอ้าย
ผมฝากพ่อแม่พี่น้องนี่ด้วยครับผมว่าผมก็ย้ำประจำเนาะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับย้ำด้วยครับผมว่า
ครับ
หนึ่งการเลี้ยงหมูนี่ถ้าเฮาใจบ่ฮัก เฮาอย่าเลี้ยงเด้อครับผมสองไปเฮาบ่สามารถวิธีบริหารกำกัดกินหรืออีหยังนี่เฮาควรสิห่างไกลจากชุมชนในจักหน่อยนี่มีของผมนี่ครับอยู่ผมก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแต่ว่าฟาร์มนี่บ่มีกินเนาะครับเนาะ
แม่นๆครับบ่มีเลยเข้ามาในนี้บ่ฮู้ว่าเลี้ยงหมูด้วยซ้ำไปเด้อครับแต่บ่มีป้ายข้างหน้า
ครับนี่ล่ะเฮาบริหารจัดการกินสอง ให้พร้อมหมายถึงพร้อมกันทั้งผัวทั้งเมีย
ครับ
คำว่าพร้อมนี่เด้ครับพร้อมสำคัญที่สุดเมียเห็นด้วยนำเพราะว่าหนึ่งนะครับมันมีการเฮากล้าอยู่บ่ครับนี่จังซี่อย่างเทื่อการจัดการของเนาะครับโทษเด้อครับนี่เป็นพวกขี้พวกนี้มันจังซี่ถ้ามันเอาออกบ่ได้จังซี่เนาะครับ
อื ม ครับ
มันบ่ได้จังซี่เฮาอย่าไปใส่ต้นไม้หรืออีหยังเฮาบ่อยากให้มันแฉะเพื่อป้องกันหมูจังซี่เฮาก็ต้องสามารถในหักเฮาก็ล้างมือออกได้แต่ว่าบ่ถึงขนาดว่าจะใส่ถุงมือดอกเฮาบ่ได้จับอยู่จังซี่ล่ะครับเฮาใจฮัก เนาะครับเนาะสอง อันสุดท้ายเนาะประเด็นใหญ่อย่าคิดว่าเลี้ยงหมูนี่มันได้ได้คือผมผู้ ฟาร์มหมูสวนไฟฟ้าคือว่าได้ข่อยคือบ่ได้
ครับ
มันแม่นอยู่บ่อาหารก็แพงๆสิเลี้ยงไปเฮ็ดหยังถ้าบ่มีโรงสีบ่มีหยังมันคืออยู่กับการบริหารจัดการเด้ครับคือคนขายก๋วยเตี๋ยวครับลางคนขายบักรวยลางคนเก่งแม่นบ่ครับ
แม่นๆครับอ้าย
แม่นบ่ครับขายรถคือกันเฮ็ดบ้านเช่าคือกันเลี้ยงหมูก็คือกัน
อืม
ไม่ได้ทุกคน
ไม่ได้ทุกคน
ครับผม
ให้ดูแลเอาใจใส่ฮัก
เอาใจใส่แต่ว่าฮักเอาใจใส่ผมว่าได้ทุกคนในประธานสายเลือดการดูแลการเอาใจใส่แล้วก็การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเฮาจะคิดว่าเฮาเก่งคือผมนี่ผมถามตลอดเลยครับในเฟซคือยังฉีดยานี่ผมก็เข้าไปในกลุ่มของสัตวแพทย์ ครับผมก็เข้าไปเขาก็สอบถามเขาหมูทุกมื้อนี้ผมก็ฮู้แล้วนี่หมูสำนีสิเป็นโรคอีหยังผมฮู้เลย อาการจังซี่ อันนี้หมูสบายเบิ่งขี้เขาพร้อมครับผม
นะครับเขาร่มดีทั้งเนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
อารมณ์ดีนี่กินเขากินเล่นนี่อาหารกินเล่น ครับนี่ล่ะ
นี่ครับอ้ายฝากไว้เป็นความรู้หลายๆเนาะครับ
ครับเฮา เดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยฟาร์มหมูปลายฟ้าส่วนเลี้ยงหมูผ้าลูกบ่แม่น มันอยู่กับความตั้งใจถ้าเขาตั้งใจผมว่าเฮ็ดหยังก็สำเร็จทุกอย่างเนาะถ้าตั้งใจจริงเนาะผมว่าเด้แต่ว่าหมูเป็นทางเลือกหนึ่งเนาะคือจังลดต้นทุนจังซี่ครับจากห้ามโลละเก่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับอ้าย
มานี่ ครึ่งกระสอบสอบละ70ตก35 บาทเมืองหมูจะโตครับนี่35 บาทแล้วก็ไออาหารโปรตีน
อืม
40% ตก10 บาทผมจดไว้เบิดตกคาบละ60 บาท มือหนึ่ง70 บาทหมูจักโตนี่10โต
หลายแห่งครับอ้าย
ตกมือละ7 บาทเป็นหยังเขาสิบ่ได้กำไรครับเขามีวิธีบ่เขาใจใส่บ่คำนวณอาหารว่าเขากินเบิดพอดีเป็นหยังผมจะว่าเบิดพอดีถ้ามันเหลือแมงวันตอมเนี่ยครับ
อืม
ถ้าบัตตานี่มันเหลือหลายๆเทเข้าไปไม่เกิดท้องร่วงอีกครับทุกครับพี่บ่าอันนี้2-3 มื้อผมก็ความกระล่างน้ำด้วยครับนี่พวกนี้
อืมทำความสะอาด
นี่ครับ ทำความสะอาดตลอดครับอันนี้น้อยผมก็ที่ว่าผมก็ที่ง่ายนี่เขามานี่ในตัวนี้นี่เนาะครับ
อืม
ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยครับให้มีใจฮักแล้วก็ตั้งใจหมูก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ผมเลี่ยงเห็นสำหรับผมเนาะ
ฝากพี่น้อง
ถ้าว่ามันบ่ได้กับการแนะนำพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าของผมมันมาอีกคันหนึ่งถึงว่าขายสายพันธุ์แต่ว่ามันใช้เวลาเกือบ3 ปีพี่น้องอาจจะใช้6 เดือนก็ได้เพราะว่ามันเป็นหมู หาได้สายเลือดดีๆบ่จำเป็นต้องฟาร์มผมหรือพ่อแม่พี่น้องว่าบ่อยากซื้อนี่อยู่ไกลผมก็ยินดีนะครับทักไลน์เข้ามาแล้วก็ว่าหมูจังซี่เป็นหมูพันธุ์หยังพอซื้อบ่ราคาเท่านี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องทักมาหาผม
ครับปรึกษาได้
จำนวน เขามาหลายอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ
กับปรึกษาหมูตัวนี้แหละราคานี่พอบอกว่าพันเนี่ยพอซื้อบ่ผมก็แนะนำเขาไปจังสันก็ได้ว่าจำเป็นต้องมาซื้อกับฟาร์มผมก็ได้ครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องซ้ำอยู่แล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ